นี่ร้าน
เออเขียนลุงเปียกบางแสนเออนั่นแหละ
ร้านป๊อกป๊อก ป๊อกป๊อกเบอร์โทรนี่
เออ
จากสายฟ้าหมวกขาว มีอะไรบ้างนะลุง
มีหมูแดงมีหมูน้ำตก
หมูแดง
มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดมีเกี๊ยว
มีน้ำตกมีก๋วยเตี๋ยวเป็ด
มีกระดูกเล้งครับ
โอ้มีเกี๊ยวมีเล้งมีมีเล้งด้วยนี่ทุกคน
เออ ขายธรรมดาก็ห้าสิบพิเศษก็หกสิบ
นี่กระเทียมเจียวเน้นๆเลยถั่วมีถั่วมีพริกมีเครื่อง
ครับครับ อ่า
มีเครื่องปรุงให้เติมเพียบๆเลย
เออแคบหมูก็มีนี่แคบหมู
โอ้มีแคบหมูด้วย
แคบหมูถุงละสิบบาทเออทำเองขายเอง
นู่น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  ลุงชื่ออะไรครับลุง ชื่อ
เปียกครับ เปียกลุงเปียกเออ
ชื่อเปียกลุงเปียกนี่ สวัสดีครับลุงเปียกขอบคุณมากนะครับ
ครับครับ
ครับเดี๋ยวไปชิมกันเดี๋ยวไปชิมกันทุกคน
โอเค
นี่ทุกคนป๊อกป๊อกลุง เปี๊ยก เกี๊ยวเพียบเลยอ่ะนี่ลูกชิ้น อันนี้เกี๊ยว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  อืม อร่อยอ่ะ อร่อยจริง แต่มีสูตรอ่ะ ถ้าอยากกินสองแบบก็ขอน้ำซุปมาเขาแยกถุงให้ แค่ลุงเขาแยกถุงให้แต่เขาแยกให้อยู่แล้วล่ะเวลาสั่ง อืม โคตรดี หอมมาก นี่หมูแดง แต่ฟ้าใส่พริกเยอะ อืม โอ้หมูแดงเนื้อแน่นอร่อย เนื้อแน่นอร่อยมาก คลุกกันนะทุกคนนะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เปิดเซหนึ่งไหมล่ะ นี่มันมีเล้งด้วย ขอเล้งลงได้นี่เล้ง เล้ง โอ้ ชิมเล้งก่อนชิมเล้ง ชิมเล้งก่อนนะ นี่ อืม เล้งอร่อยมากเลย อร่อยจริง มันเข้าเนื้อทุกคน ดูข้างหลังป่ะ นี่ วิวโคตรสวยอ่ะ อืมจะบอกว่าซื้อที่ทะเลนะทะเลบางแสน นี่ อืม โคตรเด็ด อืม
ดุดันมากเลย
อืม
เยอะตรงนี้ เรียกได้ว่าเป็นสาวขาโหดเลยแหละ
เกี๊ยวเบิ้ลเกี๊ยวสอง
ในแมตช์ที่อันดับสองพาออกมาหนึ่งวินาที
นี่เกี๊ยวเบิ้ลทุกคน อื้อหือ
คุณวิทยาเดี๋ยวจะลองสอบตรงนี้ขึ้นไม่ได้เข้าไปตรงนี้โค้งสองขึ้นโค้งแปดครับโอ้โห
อร่อยจริง อร่อยมาก
แปดแล้ว มีชิปไปเบียดกันเองครับโอ้โห
โอ้มีชิ้นเด็ด
รถเหลืองสองคัน
ทุกคน
อ่ะคุยกันให้ดีใครจะถอยก่อน
มัน มันชิ้นมาเริ่มเลย
ไม่มีไม่มีใครยกให้แล้วเรียบร้อย
ชิมกัน ชิมกันนะ
เออ โค้งสามครับของการที่ซื้อ
มันมันอะสบายโคตรชอบโคตรอร่อย
นะครับแปดคันโอ้โหแล้วหันคนละทิศแบบนี้
ชอบมาก
เรียกว่าเหมาหมดครับต่อท้ายแน่นอน ต่อครับ หลายรอบหลัง นาทีใหม่ เก้ารอบนะไปได้นะ
ลูกชิ้นหน่อย
จะได้ทำครับ แรงประตูครับ
อืม นี่
กลายเป็นว่า
ลูกชิ้นก็ดีเนื้อแน่น
สี่สิบหกครับ มาอีกสิบกันยา
เขามีมันอีกหนึ่งชิ้นทุกคน
เวลาเลย
เขาลงมาสองชิ้นนะฮะเขาบวกราคาไป
ที่เป็นขึ้นด้วย
นี่
บริเวณโค้ง
อืม
ครับผม
แซ่บจริง
ห้าวินาทีครับเสียเข้าไป
อีกหน่อยอีกหน่อย อีกคำคำเดียวไม่เคยพอ
เอาอีกแล้วครับโอ้โหสามคันสามคันโดมิโนเลยโค้งแปดอีกแล้วโอ้โห
อืม อืม
แบบนี้
อ่ะ
คันหลังออกได้
อืม
ออกได้แต่คันหน้าหมดสิทธิ์เพราะว่าหน้าคู่แล้วได้ไหมใช่ครับ
สบายสบายอย่างนี้ต้องอเมซอน
แบบนี้ครับ
ใกล้หมดแล้วสายฟ้าไปดูรถแข่ง แกนพีคบางแสน แล้วก็แวะซื้ออเมซอนก่อน สายฟ้าสั่งเอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่เย็นนู่น
จะหลงทางเลยมองคันหน้าโอ้โห
แซ่บมาก
คือเบรกแล้วไม่เบรก
แทบกินไม่หมด
เข้ามาตรงๆเลยครับ
เคี้ยวหน่อย อื้อหือ
จะเก้าหกใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่เก้าหกผ่านไปแล้วครับ
น้ำเกี๊ยวเขาดีมากเลย อร่อย หมูฉ่ำๆเลยข้างใน
โบสพัฒน์อันดับสองนะมีหนึ่งครับอันดับสามเป็น
อืม
ป้าย เอส ซี ต่ออีกหนึ่งครั้งครับ
นี่พริกพริกขั่วเหรอใช่อันนี้พริกขั่ว
อันดับสองสอง
ที่ไฟฟ้าปรุงอ่ะมีน้ำปลาพริกขั่ว แล้วก็น้ำตาล
ดูเหมือนจะ
พริกผงด้วยนิดนึง เล้งเล้งเล้ง
อืม
เล้งหน่อย
เนี่ย ไม่มีเลย ความปลอดภัยครับ
อื้อหือ
ตามโค้งนี่ไม่เป็นไม่มีอะไรแล้วครับ นี้กลายว่าเป็น ลองดู
สุดยอด
ครับต้องชูสองนิ้วเหมือนเดิมนะ รอชูสองนิ้วก่อน
<laughs>
เจอ
แหมเล้งกับข้าวเปล่า คนประหยัดเล้งกับข้าวเปล่าก็พอแล้ว เล้งกับสามสิบข้าวเปล่า ข้าวเปล่าก็สักสิบบาท สี่สิบมื้อสี่สิบ
โค้
อืม จุดๆกระดูก อื้อหือ นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ แฮกึดเนาะ กินปลาแบบแบบ
ชัดเจนนะครับบัวขาว
อื ม
สุดยอดเหมือนกันน้องก็จะ
กากหมูโคตรดี ฟ้าอิ่มแล้ว
ดีครับน้ำลงแต่ว่าคนยังคงต้องเยอะ
คำสุดท้าย
ลงไปทำไมนะทางซ้ายอยู่
โอ้โห เปิดเพียบเลยอะ ไม่เป็นไร บ๊ายบาย จากสายฟ้าหมวกขาว เบอร์ เบอร์โทร ลุงอยู่ตรงนั้นน่ะ เวลามาบางแสน เบอร์โทรนั้นเลย บ๊ายบาย จากสายฟ้าหมวกขาว บ๊ายบาย
จำได้